สวัสดีจ้า แม่ ออมสินจ้าราคาทองวันนี้ประจำวันที่ 27 กุมภาพันธ์ ปี 2565 ราคาทองครึ่งสลึงราคาทอง1สลึงราคาทอง2สลึงบวกค่ากำเนิดประจำวันนี้ราคาทองเยาวราชวันนี้ราคาทองทุกชนิดวันนี้ราคาทองหัวเส้งเฮงราคาทองจีนหัวเฮงราคาทองแม่ทองสุกราคาทองแม่ทองใบราคาทองออร่าทั้งนี้วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะไม่มีการประกาศราคาออกมาจากสมาคมค้าทองคำนะคะจะใช้ราคาของวันเสาร์ที่ผ่านมาไปรับชมรายละเอียดกันเลยนะคะว่ามีรายละเอียดยังไงกันบ้างไปรับชมเลยค่ะ